ฮายเจอกันอีกแล้วค่ะ เอ่อ อยู่กำลังขี่รถไป ไปทำงานบ้านเพื่อนอยู่สารคามค่ะ อยู่กับ อยู่กับ คนขับรถโดโด โดโดบืนบืน วันนี้ดีจังมีคนขับรถให้ฟรีด้วยดู น่ารักไหมตัดผมมาใหม่คำผานคำผานสี่คนค่ะคำผานเหยียมสามค่ะ โอ้อยู่กับอ้ออ้อนะคะไท
ค่ะ
ย
เป็นคนบอกทางค่ะ
โอ้ย
พี่เขาไม่รู้จักทางอ่ะ
อันนี้คือคนบอกทางค่ะ โอ้ยวันนี้มีสบายมากเลย มีคนขับรถ มีคนบอกทางให้ด้วย
ไง
นุ่มค่ะ นุ่มฉัตรวลีน เออไม่ใช
ชวลิ่นบ้าชลิตา
อะอะไรนะ อะไรนะ
ชลิตาค่ะ
เออนุ่มชลิตา โอ้ยขอโทษทีจำผิดคนโอ้ยจำผิดค่ะจำวลีนอีกคนนึง เอ้ยโอ้ยทำอะไร ถึงไหนแล้วเนาะถึงค่ายค่ะ ถึงค่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดู
เอ
เรื่องนี้ปะ
อ
จ้ะ
สามแยกนี่นะ
นี่บอก
หิวข้าวจังเลยค่ะวันนี้เตรียมท้องมาเต็มที่กำลังจะไปกินข้าวบ้านเพื่อน
นั่นรถคันนั้นกำลังจะ
วันนี้มินเตรียมท้องกินข้าวบ้านเพื่อนอร่อยอร่อยเลยค่ะ
หอดแส แสแสเขา
โอ้ย
นั้น
อ๋อเรื่องมั่วก็
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นั่นรถออก
โอ้ยหลงทาง
อ๋อ
เออนั่น
โอ้ยหลงทางค่ะ เกือบหลงทางนะคะ หิวข้าวมากวันนี้จะไปทำรายงานบ้านเพื่อน
เรื่องนี้นะ
รายงานวิชาภาษาอังกฤษเขียนรายงาน
ส่งหาเลย
รายงานสี่สิบหน้าค่ะ อือหือ มันอยู่บ้านทำไม่ได้นะนี่ ทำอยู่บ้านทำไม่ได้ ต้องมาทำต้องมาทำที่บ้านเพื่อนค่ะถึงจะทำได้
บ้านเราทำไม่เสร็จแน่เลย
อยู่บ้านทำไม่เสร็จทำคนเดียวทำไม่เป็น มันไม่มีเพื่อน เข้าใจไหม
บัว
เออ วันนี้มา มาทั้งหมดสี่คนค่ะ
มาสี่คนค่ะ มาด้วยกันสี่คน
สี่คนอ้ายมาสี่คนค่ะ อือหือ ดูบรรยากาศในรถ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ดูบรรยากาศในรถนะคะ โอ้โห วันนี้มากับ มากับ มากับอะไรนะ มากับพี่ๆเคโอติกด้วยค่ะ อืมใกล้ถึงบ้านเพื่อนแล้ว ถ้ามีอะไรดี เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถึงบ้านเพื่อนยังไง เดี๋ยวก็จะมาอัพใหม่นะคะ คือวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายหน่อยเรา
บ๊ายบายค่ะ
จอย บ๊ายบายข้าเจ้าหน่อย บ๊ายบาย